ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับของท่านนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมในแบบนี้นะครับว่า ในสัปดาห์หน้านั้นนะครับชาวลัคนาราศีกุมดาวเดินอยู่ในภพวินาศอยู่สี่ดวง ส่วนดาวศุกร์นั้นไปครองอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีกุม ดาวอังคารโยกหน้าชาวลัคนาราศีกุมส่วนดาวจันทร์เนี่ยจะมาทับลัคนาราศีกุมช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะครับ วันจันทร์อังคารนะครับวันจันทร์อังคารวันพุธอะไรอย่างเงี้ยชาวลัคนาราศีเอ่อกุม จะมีความหงุดหงิดและก็จุกจิกใจได้ง่ายเหมือนกันครับนะครับต้องบอกให้ชาวลัคนาราศีกุมใจเย็นสักนิดหนึ่ง ในช่วงจังหวะที่ดาวจันทร์เองนั้นที่มีรอบวงโคจรเพียงสองวันครึ่งเนี่ย มันเดินสัมพันธ์ในลักษณะที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงครับ นะครับแล้วก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมเพิ่มเติมตรงนี้ว่าการเจรจาอะไรก็ตามในเรื่องของงานหรือเรื่องราวที่อันเป็นเรื่องสลักสำคัญนั้น ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด นะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันเดินเป็นวินาศกับลัคนานะครับระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของเอกสารสัญญาสักนิดหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุก็คือดาวศุกร์โคจรเป็นลาภะกับชาวลัคนาราศีกุม ครอบครัวนะครับคู่ครองจะนำสิ่งที่ดีมาให้น่าจะเป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวคุณนั้นมีความสุขแล้วก็แฮปปี้นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมแบบนี้ว่าดาวคู่ครองของคุณจริงๆคือดาวอาทิตย์เนี่ยได้โคจรอยู่ในภพวินาศแปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งคือคู่ครองของท่านอาจจะต้องเดินทางบ่อย เพราะเรื่องของงานก็ได้ นะครับหรือคล้ายๆกับว่าในช่วงจังหวะที่ดาวมันเดินวินาศตรงนี้ ท่านเองนั้นจะติดต่อจะพูดคุยกับใครเกี่ยวกับหุ้นส่วนต้องพูดจาในลักษณะที่เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยมากๆกับคู่ครองก็เช่นกันจะเจรจาอะไรกับกับคู่ครองก็พยายามพูดจากันให้มันดีๆนะครับเพราะว่าดาวพุธเป็นวินาศถ้าพูดจาเสียพูดจาไม่ดีลาภก็พลอยที่จะหายไปด้วยแปลกที่สุดครับ อย่างไรก็ดีนะครับวันจันทร์และวันอังคารและวันพุธนั้นแม้จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดแต่การเงินก็ยังไปได้ในทิศทางที่ดี พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับการงานการติดต่อยังดีอยู่การเงินยังดีอยู่แต่สิ่งที่ติงคืออย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใครมากโดยเฉพาะในโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก อาจจะมีปัญหาจุกจิกหรือเรื่องทำให้หงุดหงิดได้แค่นี้เองครับการเงินการทองของชาวกุมนั้นยังถือว่าดีอยู่จริงๆดาวการเงินเนี่ยเดินไปอยู่ในภพวินาศแต่ไปอยู่กับดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งนะครับเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ก็ถือว่าการเงินยังมีเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องตลอดขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยผ่านสายตาท่านผู้ชม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน วิวต่อวันเจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล